สบายดีทุกคน พามากินเสฉวน จ้า อันนี้ก็มีฟองนม ผักนะ เทียม แต่ ผักต่างๆ มีอย่างอีก แซลมอน เอ้า เต้าหู้ ปาดเต้าหู้ ใส่น้ำหลังก็ได้ อันนี้ก็บ่ทันฮ้อน มันฟดกันเลยเนาะ มาเด้อมากินนำกันนะ แจ่วเสฉวน
แม่ปาดได้ลูกปาดบ่เป็น
แจ่วเนาะ ผสมแจ่วทอด นี่ก็บ่ทันฟด ยังบ่ทันครบเนาะ มันร้อน ผักหอมใส่แล้วบ่ อืม แจ่วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม ผัก น่าแซ่บแจ่วนะ นี่คือกำลังฟด ตีนไก่กำลังฟด แต่ว่าอันนี้มันแข็ง อืม เราก็ใส่แซลมอนลงเนาะ ส่วนท้องแซลมอน อยากหยังก็ใส่ลงไปเนาะ เราก็บ่ค่อยมักลูกชิ้นสีสันปานใด ก็เลยเลือกเอาแซลมอน อืม เต้าหู้ก็อาหาร วิตามินครบสูตรเนาะ วัน วันเสาร์เนาะ กินกับลูก <laughs> เพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียนก็บ่ค่อยได้กินอาหาร กินแต่ เร่งด่วน อืม แจ่ว สุกแล้วแหละ นี่ใกล้เวลาสิได้กินแล้วเนาะ มักกินจั่งซี้แหละ ฟังเพลงไปนำ เบิ่ง เราชิมตัวนี้เบิ่ง จั่งใดส่วนท้อง เอ้อ สุกแล้วล่ะ อืม คุยแจ่ว แซ่บบ่ แจ่วเราซื้ออยู่ตลาดเราก็มาปรุงเติมพี่น้อง ใส่ กระเทียม ใส่มะเขือ ฟดแล้ว ฟด โอ้โห ชิมก่อน อืม ครับ เด้อมากินนำกันเด้อ ฝากช่องด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ แซ่บบ่ลูก ฟินมาก